เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่าน้ำมันจะเค็มจะเผ็ดจะเปรี้ยวอะไรไหมคะ ยังไม่ได้ใส่มะนาวเลยนะเนี่ย เดี๋ยวลองชิมก่อนนะคะ โอ้ยน้ำลายไหล นี่นะคะ น่ากินมากเลย <laughs> ฮัลโหลฮัลโหลโคเรโคเรนะคะ โคเรโคเรนะคะ น้ำพริกเผา น้ำพริกเผาอร่อยอร่อยนะคะ มาค่ะ ยียีน้ำพริกเผาให้มันแตกหน่อย เพราะว่าตอนแรกเราไม่ได้เอาลงไปคลุกเนาะอืม ขอชิมหน่อยนะคะ <laughs> จะไปเหนือลงใต้ ขอบคุณนะคะ ทุก love ทุกไลค์นะคะ อืม อืม โอเค เปรี้ยวแล้ว น้ำส้มมะขามพอ มะนาวเราไม่เอานะคะ มะนาว เพราะว่าเมื่อกี้คิดว่า ว่าจะใส่มะนาว แต่ทีนี้มะนาวอ่ะ มันจะเป็นเปรี้ยวแบบโดดๆนะ แต่น้ำส้มมะขามอ่ะ มันจะเปรี้ยวหวานกลมกล่อมนะคะ กลมกล่อมมาก เสร็จแล้ว เหลือใบสะระแหน่นะคะ นี่ผักชีใบเลื่อยนะคะ เราก็จะใช้หมดนี่เลยนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ถั่วถั่วลิสงนะคะ ถั่วลิสงนี่นะคะ ก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ นี่ใส่ไปเลย ใส่ไปก่อนถุงนึงนะคะ แล้วก็อันนี้ใบสะระแหน่นะคะ ใบ เอ้ยไม่ใช่ จริงๆใส่ใบสะระแหน่ก็ด้วยก็ได้นะคะ แต่อันนี้เราเป็นผักชีใบเลื่อยแทนนะคะ นี่นะคะ หั่น หั่นประมาณนี้นะคะ ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ไม่ถึงนิ้วก็ได้นะคะ หั่นเป็นแบบ หั่นฝอยมันก็จะมองไม่เห็นเนาะ นี่เราหั่นเป็นประมาณนี้นะคะ นี้เราไม่ใช้แล้วนะคะ นี่ประมาณนี้ หอมเลยนะคะ โรยผักชีใบเลื่อย เสียดาย <laughs> กระเด็นออกนอกกระทะ มาค่ะ เรามาตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ นี่เสร็จแล้ว ถั่วก็ถ้าใส่มากนี้ก็ได้นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะใช้โรยหน้านะคะ ใช้ถั่วโรยหน้า อืม มาชิมอีกทีนะคะ ชิมอีกที ชิมน้ำนะคะ ชอบมากเลย อืม นัวๆเลยนะคะ Thank you so much hello my friend มาค่ะ ใครยังยังไม่เคยกินมากินได้เลยนะคะ เก๋ไม่ค่อยได้ทำเมนูนี้นะคะ ไปดูได้นะคะ เมนูนี้เก๋เคยทำตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเลยนะคะ อืม อร่อย ตั้งแต่เริ่มทำ YouTube ตั้งแต่เริ่มเปิดช่องนะ ไปดูคลิป ยำหนังหมูเก๋ได้นะ ยอดเกือบแสนแล้ว <laughs> พูดเวอร์ไป ยอดเกือบแสน ได้ประมาณหกหมื่นเก้านะ ตอนนี้นะ ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ ประมาณนี้แหละ อร่อย อร่อยมาก ใครสนใจเมนูนี้น่าลองไปทำได้นะคะ อร่อย อร่อย คลิปปังมาก <laughs> จริงๆ <laughs> ยำหนังหมู อืม อร่อย มาค่ะ เรามาเสิร์ฟได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเสิร์ฟได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ ตัก เสิร์ฟได้แล้ว อันนี้เดี๋ยวไว้โรย โรยตอนที่ ตักใส่ ถาดเสิร์ฟนะคะ ขออนุญาตนะคะ ตักเสิร์ฟตักเสิร์ฟแป๊บหนึ่งนะคะ thank you นะคะ ทักทายกันนะคะ เอสไปเที่ยวกันป่ะ <laughs> น้องเอส ยังไม่ น้องเอสยังไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยมีตังเอ้ย ชวนนางไปอีกแล้ว เดี๋ยวนางก็ไปหมดแหละ ใครชวนนางก็ไป นี่นะคะ ผักผักวันนี้จะเป็นผักนะคะ เดี๋ยวเรามีผักกินนะคะ วันนี้ ขอเคลียร์พื้นที่ก่อน นี่ไม่ได้ใช้พริกป่นเลยนะคะ ใช้น้ำพริกเผานี่อร่อยมาก น้ำพริกเผา ยี่ห้อนี้ มันมีกระปุกใหญ่แต่เก๋ กลัวมันใช้เหลือนานไง ไม่หมด ก็เลยเอาแค่ อันนี้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเรามาเคลียร์พื้นที่นะคะสำหรับ การกินของเรานะคะ อร่อยอร่อยนะคะ วันนี้มีเมนูอร่อยอร่อยมาฝากนะคะ เคลียร์พื้นที่แป๊บหนึ่งนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ thank you so much นะคะ